โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยกันนะครับวันนี้อยู่กับช่อง Malbat เหมือนเดิม เช่นเคย นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนเล่น หนึ่งสี่ พื้นฐานการเล่น หนึ่งสี่ นะครับว่า เราเล่นยังไงจะให้ชนะได้ให้มีเหลี่ยมมีเชิงยังไงนะครับผม ก็ไม่ยากครับขอให้เราฝึกฝนนะครับหัดเริ่มต้น แรกๆนะครับไม่ต้องรีบครับผม เราไปทีละระดับนะครับระดับ ง่าย ยากแล้วปานกลางยากนะครับผม โอเค ผมจะอยู่ในช่วงแนะนำช่วงแนะนำของผมก็ อันดับแรกนะครับผมผมแนะนำว่าลงเมืองที่ไม่มีคนหรือว่าเมืองที่คนน้อยที่สุดนะครับผม สองก็คือการอ่านวงในตู้ ในตู้ก็คือมันจะมีที่อ่านวงให้เราอ่านนะครับผมแล้วก็พยายามอ่านวง มันน่าจะอ่านได้ประมาณครั้งเดียวมั้งหรือสองครั้งนี่แหละผมจำไม่ได้เหมือนกัน พยายามอ่านวงนะครับอ่านวงวงแรกวงสองอะไรก็ได้นะครับผมสามก็คือคำคำนวณศัตรูนะครับว่าศัตรูอยู่ตรงไหนมีกี่ตัวนะครับอะไรอย่างนี้นะครับผมสี่ก็คือการฟังเสียงเท้านะครับการฟังเสียงเท้านี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ สำคัญมากๆเลยนะครับผมสำหรับที่ผมยกตัวอย่างมานะ เราต้องฟังเสียงเท้าให้เป็นว่าเขาศัตรูมาซ้ายมาขวามาหน้ามาหลังนะครับผม ก็อย่างสุดท้ายก็คือ skill play นะครับเราต้องมีหรือว่าพื้นฐานการเล่นเราต้องมี ในนิดหน่อยไม่ต้องโหดไม่ต้องโหดมากก็ได้ เราก็เล่นได้หนึ่งสี่ถ้าเราแบบว่ามี skill play นิดนึงแล้วก็มีความคิดในหัวนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราไปหาเมืองที่คนลงน้อยที่สุดนะครับ เราดูต้นเครื่องว่ามีใครลงบ้างนะ โอ้ น่าจะมีคนลงวงฟ้าผมว่า
ไปตรงนั้น
ไปไหนดี เรือดำ น้ำโอเค
Do I have a plan?
ได้ละ
I'll figure it out.
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
เน็ต ping ด้วยนะครับเน็ตก็ยังไม่แรงเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เล่นเกมหลายวันมากนะครับแล้วก็เกมนี้เป็นเกมแรก นะครับยังไม่ได้ warm เลยโอเค อ่าสังเกตเมืองนี้ก็คือไม่มีตัวนะครับโอเคเราก็ฟาร์มสบายได้เลยนะครับเมืองนี้ โอเคเดี๋ยว phase แรกก็คือ
ได้ปืนแล้ว
เราพยายามฟาร์มให้ได้ของนะครับ ได้ปืนที่เราต้องการแล้วก็ได้ของที่เราพอควรควรเล่น เราเล่นมาหนึ่งสี่เราพยายามให้มี object มากที่สุดนะเพราะว่าเรามาคนเดียวนะครับเราไม่ได้มากับทีมนะครับผม โอเคได้ซองใหม่ด้วย เราพยายามฟาร์มไปก่อนครับช่วงต้นนะครับผม ก็ข้อแนะนำก็ตามนั้นเลยนะครับผมทุกคนก็ไปพยายาม ฝึกนะครับฝึกเอาหัดเอานะครับผมเดี๋ยวก็เป็นเป็นทุกคนแน่นอน ถ้าเรา หมั่นฝึกฝนนะครับหมั่นขยันซ้อม ขยันเล่นนะครับ ใครอยากเป็นก็กดหนึ่งสี่บ่อยๆครับตายไม่เป็นไรช่างมันเราเริ่มใหม่ได้นะครับอะไรอย่างนี้ นะ เกมแรกของวันจะเป็นยังไงไม่รู้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มก่อนนะครับผม อ่าลืมบอกว่าเราเล่นหนึ่งสี่เราซื้อชิปไอวอลนี่ด้วยนะครับ มันจะมีในตู้ให้ซื้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นไอวอลสิบสี่ลูกนะครับผม เราซื้อมาเลยนะครับ เราไม่ต้องรออะไรนะครับ ซื้อมาเพราะเรามาคนเดียว เหรียญเราไม่ต้องแบ่งปันกับใครนะครับ เราซื้อมาเลย ไม่รู้ว่าการสอนของผมจะเหมือนกับคนอื่นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมเล่นแบบนี้นะครับ สำหรับผม ผมเล่นแบบนี้จริงๆนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเป็นพื้นฐานนะ พื้นฐานในการเล่นครั้งแรกนะครับ สำหรับมือใหม่นะ แต่ว่าถ้าเก่งแล้วก็ลงเมืองที่มีคนได้เลยนะครับ ก็ใส่เลย เมืองที่มีคนถ้าเรา skill play แบบว่าดีพอแล้วเราก็ใส่เลยนะครับ อันนี้คือเป็นพื้นฐานแรกนะครับ โอเค ขออนุญาตฟาร์มก่อนนะครับ โอเค ผมก็ฟาร์มเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาอ่านวงกัน อ่านเลยก็ได้นะครับ ว่าเราจะได้รู้ว่าวงต่อไปอยู่วงไหน อ่า วงต่อไปอยู่ตรงนั้น ตรงนั้นมีคนชุบด้วยแต่ว่าไกลกับเรามาก
ไปตรงนั้น
เนี่ยเราจะเลาะๆไปเล่นฝั่งหินสันเขานะครับฝั่งนี้
ไปตรงนั้น
อ่า เอ้ย มีตัวมา ไฮลอสด้วยนะครับ เรายังไม่รู้ว่าศัตรูมีกี่ตัวนะครับ ขอเช็คก่อน แต่ว่าผมเห็นตัวเดียวที่ยิงผมเมื่อกี้ เจอแล้ว ข้างหน้าผม เจ็บมาก ยิงไม่โดน เกือบแห้งไปแล้วไหมเรา ยิงไม่โดน เกมแรกก็เอาเลย โอเค ศัตรูมาตัวเดียวนะครับ ไม่รู้มาทำไม เราอ่านวงมาที่เรียบร้อยนะครับ อย่างนึงก็คืออย่าลืมซื้อปืนสลิงนะครับ ถ้าไม่มี ถ้าฟาร์มเจอก็ถือว่าโชคดีไป อันนี้ผมฟาร์มเจอนะ ฟาร์มได้ ก็เลยมีปืนสลิงนะครับ เหรียญเราไม่ต้องเก็บไว้ก็ได้นะ ปั่นกล่องก็ได้ครับ บูทแพ็คเกอร์วะ ยาฟ้าสวย กระทะ ต้องการกระทะ กันตูด เน็ตปิงว่ะทุกคน เน็ตไม่ค่อยดีเลย โอเค ยาสูบ ยาสูบเราเก็บไว้เยอะๆก็ดีนะครับ เวลาเข้าไฟเราจะได้สูบ สูบไว้ ยาฟ้ากับยาสูบนี่สำคัญมากนะครับผม ในการเข้าวงไฟนะ แล้วก็โดนฮิวนะครับ พยายามซื้อไว้เลย โดนฮิวนี่สำคัญมากนะครับ เวลาไฟถ้าเราเจอแบบหนักๆ ที่หนักๆ เข้ามาโถมเรา สามสี่ ตัวเนี่ยอาจจะรับได้นะครับ เรามีโดนฮิวด้วย เปิดไปแล้วก็กินยาฟ้า สูบ สูบยาสีเหลืองอ่ะ เออ โอเค เราจะไปเล่นตรงที่เรามาร์กไว้นะครับ เราจะไปฝั่งนู้น ค่อยๆเล่นไปนะครับ สำหรับมือใหม่ ค่อยๆเล่น ค่อยๆเดิน เกมนี้อาจจะคิวไม่เยอะนะครับ เพราะว่าผมมาสอนในการเล่นหนึ่งสี่แบบว่าพื้นฐานนะ ยังไม่เข้าระดับกลาง ระดับกลาง ระดับสูง อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราขอเดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม เฮ้ย มีตัวด้านหน้าผมครับ ผมเปิดหัวไปเม็ดนึง ดาว ไม่รู้ว่ามีเพื่อนหรือเปล่านะ ซ้ำไปก่อน
Double kill.
มียาฟ้าด้วย แต่ว่าไม่มีเสียงคนมานะ แสดงว่าเพื่อนเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ แสดงว่าตัวนี้หลงมา ตอนนี้ไอวอลเห็นไหมครับ สังเกตไอวอลตอนนี้ผมมี สิบสอง ลูกแล้วนะครับ จะครบ สิบสี่ ลูกแล้วนะฮะ ตรงนี้ไม่มีคนแล้ว แต่ตรงนั้นมีคนชุบอะครับทุกคน ตรงนู้น
ไปตรงนั้น
ตรงที่เราเพิ่งผ่านวิ่งผ่านมานะครับ แต่ว่ามีคนไป เดี๋ยวเราวิ่งไปดูกัน ตอนนี้คือของเราพร้อมแล้ว สามารถพร้อมบวกได้เลยนะครับ ถ้าเราเจอก็คือยิงเลยนะครับผม ตอนนี้ ว่าของเราพร้อมแล้ว แต่ถ้าต้นเกมเรามีตัวที่ลงกับเรามีอะไรลงกับเราก็เราจะเล่นช้านะครับ อันนี้คือเราพร้อมแล้วก็คือพร้อมบวกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งกลับมาลายเดิมนะ ลายเดิมที่เราวิ่งมานะครับ เราจะวิ่งไปดูตรงที่คนชุบนั่นไง มีตัวหัว มีตัวนั้นลงมาแล้ว ไปกันครับ โหสลิงออกไปซ้ายนะ ไปทางบ้านนะครับ ตรงที่มีกำบังนะครับผม เพื่อเรามาเช็คดูดีๆว่าศัตรูอยู่ตรงไหน ข้างหน้าผมครับตัวหนึ่งในเต็นท์เจอแล้ว ตอนนี้เขายังไม่รู้ว่าผมมา นี่ไง ร้อยหนึ่ง ดาวครับ
Triple kill.
เก็บไปได้ แต่ไม่รู้เพื่อนเขาอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ผมเห็นตัวหนึ่งที่โดดตรงแถวๆนี้นะครับ น่าจะไปไหนไม่ได้ไกล เมื่อกี้มีจุดแดงขึ้นตรงนั้นนะครับ ตรงคลังแสง เราไปดูกัน เราเปิดนี้ นั่นไง มีตัวหนึ่งครับ จริงๆด้วย โอ้ น่าจะหลายตัวแล้วนะตัวนี้ ผมเห็นแล้วครับ ไอวอล เราน่าจะยิงได้นะ ลอยหลังเข้าได้นะครับ ตายเลยนะครับตีนี้ เริ่มมีตัวยิงผมตรงนั้นครับ เปิดไปเลย ยิงไม่โดนเลยครับทุกคน แต่ว่าเราจะกำจัดไปตีหนึ่งแล้วนะ แต่ว่ามีตีลุมยิงผมนะครับทุกคน เรามาเก็บไอวอลนะครับ ดูดไอวอล แล้วก็มาเก็บของเพิ่ม เผื่อมีอะไรเพิ่มเติม มีกระสุนสลิงนะครับ โอเค ไป ตรงนี้เราพร้อมบวกแล้วนะครับ แล้วเหมือนเหมือนมีคนยิงเราอยู่ตอนนี้ แต่ว่ามีคนเสียงคนใกล้ๆผม นี่ไง เจอแล้ว หมดตีหนึ่ง หน้าผมมีนะครับ เราค่อยๆเล่นนะครับ ค่อยๆเล่น เพราะว่ามันเยอะครับ พยายามดูกันว่ามีกี่ตัว มาแล้วอีกตัวหนึ่งเพื่อนเพื่อนมันมาแล้ว เล่นเลยนะครับ จังหวะนี้ ดาวไปหนึ่งนะครับ เจ็บอีกหนึ่งครับเจ็บอีกหนึ่งแดดเอาเลยครับ แล้วก็มีเพื่อนเขาอีกหน้าผม ตรงนี้ผมไม่เจอนะครับไม่รู้ว่าเขาเป็นลิงหรือว่าเป็นอะไรนะครับ ซ้ำไปก่อนครับ เขาน่าจะชุบเพื่อนนะตรงนั้นนั่นไงมาแล้ว
Unstoppable.
เราแดดออกไปก่อนครับ ยิงหัวได้เลยจังหวะนี้วิ่งมาแบบนี้
Rampage.
ดาวครับดาว ตรงนี้เราจะเพิ่งซ้ำนะเราวิ่งอ้อมไปก่อนเฮ้ยมีตัวมา หน้าผม เก้าสิบครับเก้าสิบ เราวิ่งเล่นก่อนนะ อย่าให้เขารู้นะครับผม เราวิ่งมาซ้ำตัวนี้
Killing spree.
ยิง
Team wipeout.
หมดตี้ครับตี้นี้ สูบยาฟ้าออกไปเลยนะ นี่ครับเราพยายามหาเหลี่ยมเล่นหามุมเล่นนะครับศัตรูจะหาเราไม่เจอนะครับผม โอเคเข้าวงก่อนเมื่อกี้มีตัวขับรถนะผมจำได้ขวามือนั่นไงเจอแล้ว ขอซ่อมเกาะก่อน โอเคตอนนี้ของเราฟูมากเลยนะครับ full item มากเลย เราไม่น่าตายแล้วนี่เหลือสามตัวแล้วนะครับตอนนี้ได้มาเก้า elim แล้วนะครับผมทุกคน เราดูว่าอีกสามตัวนี่มันตี้เดียวกันหรือว่าคนละตี้นะครับเราต้องดูก่อนตอนนี้ยาฟ้าผมเหลือแค่สองนะครับ ต้องใช้ให้คุ้ม แต่มีตัวขับรถไปทางขวา เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเขาไปไหน โอ้สลิงไปดูเลยสลิงเราเยอะสามสิบเลยนะ เขาไปชุบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปเล่นมุมที่สูงก่อน โอ้มาที่สูงมาดูลาดราวนั่นไง ขับรถรถตรงนี้ ยิงรถนะครับ มีสองตัวหรือเปล่าวะตัวเดียว รถไม่พังนะ โอเครถพัง มีตัวเดียวใช่ตัวเดียว อัดตัวไปเลยนะครับจังหวะนี้ ดาวครับ เขาไม่มีไอวอลไงมีตัวหนึ่งขวามือครับลงมาแล้ว
Killing spree.
โดนหัวหมดตี้
Wipeout.
โอ้ ก็ได้ที่หนึ่งไปนะครับผมก็ การสอนมีประมาณนี้นะครับ โอเคบูย่าสองนะครับผมก็การสอนของผมก็มีประมาณนี้นะครับพื้นฐานนะครับผมทุกคนก็ไปปรับใช้กันได้นะครับผม เล่นตามผมแบบนี้ได้เลยนะครับพื้นฐานในการเล่นครั้งแรกนะครับ โอเคแต่อยากให้ใครมาสอนพื้นฐานในการเล่นระดับกลางระดับสูงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ